วัวบ้าไงพี่
เนี่ยมัน
ไป ๆมาๆ
ก็คือวัวบ้าถูก
อ่
ใช่ครับ
ต้องไหม
ามันแค่
ใช่
return ไหม
ก็คือเอาเอง
มันน่ากลัวไงที่บอกว่าโอ้โหคนแบบล่วงแบบสองร้อยเกือบเกือบสองร้อยห้า
แต่น่าเออแต่น่ากลัว
สองสามร้อยคนเขาบอกว่า
สิบคนอ่ะ
ใช่ครับ
มันเริ่มมาจากอะไรเพราะฉะนั้นเมนูที่เราจะต้องโฟกัสกันนี่พวกเนื้อดิบๆ
อืม
เนื้อวัวเนื้อควายเนื้อ
ถูกต้องไหมคะ
ซอยจุไง
แพะ
ซอยจุ
แม่
อืม
เลือดวัว่เลือด
ใช
ใช
ควายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
่
ใช่ครับ
วันนี้เราน่าจะกลับมาดูกันใหม่เหมือนกัน
อืม
ว่าเฮ้ยเรากลับมาทบทวนกันหน่อยว่าสุกสักนิดไหม
ค่ะ
อือ
เออ
ฮึ
สุกไปเลยดีกว่า
ใช่
สุกไปเลยดีกว่าอย่าสุก
ใช่ไหม
ถ้าหมูก็จะเป็นไข้หูดับ
นิดเดียว
แต่ถ้าวัวก็จะแอนแทรกซ์
เออ
อืม
น่ากลัวกันไปหมดเลยนะคะคือ
ครับ ครับ
เนื่องสืบเนื่องจากว่ามันมีรายงานมาว่ามีคนเสียชีวิตจากแอนแทรกซ์แล้วหนึ่งรายนะคะในพื้นที่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารค่ะหมอแลบแพนด้านะคะนักเทคนิคการแพทย์ก็เลยมีการโพสต์เตือนภัยเรื่องนี้บอกว่าผู้เสียชีวิตรายนี้เนี่ยเขามีประวัติสัมผัสวัวควายตามวิถีชาวบ้านซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาไปกินเนื้อวัวดิบในงานบุญแล้วเห็นว่ากินกันหลายคนด้วยแต่โชคดีที่รู้แล้วว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยคือแอนแทรกซ์ คนต่อๆไปเนี่ยก็จะได้รับการรักษาที่ถูกต้องถูกต้องตรงจุดแล้วก็ไวขึ้น
ครับ อืม
หมอแลบบอกว่าแอนแทรกซ์เนี่ยนะคะเป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากแบคทีเรียบาซิลัสแอนทราซิสมันสร้างสปอร์ทนทานกับสภาพแวดล้อมได้นานเป็นสิบปีค่ะมันก็จะอยู่ตามดินพืชผักหรือว่าซากสัตว์ที่ปนเปื้อนสปอร์เนี่ยแหละค่ะซึ่งมันจะสามารถเข้าสู่คนได้สามทางหลักด้วยกัน
ครับ
หนึ่ง แอนแทรกซ์ผิวหนัง อันนี้เจอมากสุดเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อคือติดผ่านทางผิวหนังค่ะ
อือฮึ
สังเกตง่ายๆทุกคนลองดูมันจะเริ่มมีตุ่มคันก่อน
ครับ
ตุ่มคันแล้วก็จะกลายเป็นแผลสีดำมีเนื้อตายล้อมด้วยวงบวมแดง แต่อันนี้เนี่ยนะอัตราการเสียชีวิตน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
อย่างเงี้ย
อุ้ยน่ากลัวมาก
เพราะอัตราการเสียชีวิตน้อยอ๋อมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยน่ากลัวมากมาขนาดนี้เลยเหรอ
อย่างงี้ อะฮะ หรือว่าที่เขาเรียกว่า
อันนี้คือรูปที่เขาเป็นจริงๆใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
นะครับ รอยบุหรี่จี้
อู้แต่มันใหญ่มากนะพี่มันเหมือน
น่ากลัวนะ
ใช่
เลือดคั่งเลยอ่ะ
ถูกต้อง อันนี้ก็คือแบบการ
อุ้ยตายตายตาย
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
อ่ะอันนี้นะแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้ารีบรักษาทัน
อืมอืม
แบบที่สองคือทางระบบหายใจ
อืม
อันนี้คือเกิดจากการที่เราสูดเอาสปอร์เข้าไปและอันนี้อันตรายที่สุด
ครับ
อาการระยะแรกจะเหมือนคนเป็นไข้หวัดใหญ่เลยค่ะมีไข้สูงไอเหนื่อยแล้วมันก็จะไปที่ระยะช็อก
อืม
คือหายใจลำบากตัวเขียวเลือดเป็นพิษ
นี่คือเคสที่รุนแรงถูกต้องไหมลูก
อันอันนี้คือถ้าเข้าทาง
ถ้าเข้าทางจมูกระบบทางเดินหายใจ
ระบบทางเดินหายใจหายใจสปอร์เข้าไป อัตราการเสียชีวิตเนี่ยสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้ารักษาช้า ส่วนแบบที่สามคือเนี่ยแหละค่ะ แอนแทรกซ์ทางเดินอาหารก็คือ
ค่ะ
อืม
เข้าไปทางของกินติดเชื้อจากการกินเนื้อสัตว์ป่วยที่ไม่สุก อาการก็จะมีปวดท้องรุนแรงอาเจียนถ่ายเป็นเลือดสีดำอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมอืม
ครับ
หมอแลบบอกว่า ถ้าอยากป้องกันโรคนี้ เนื้ออะไรก็แล้วแต่
อืม
เนื้อสัตว์อะค่ะ
ครับ
สุกร้อยเปอร์เซ็นต์
ปรุงสุก
อ๋อต้องสุกร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วคุณจะรอดถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์อะรอดเพราะว่ามัน
ครับผม
อืม
แบคทีเรียมันตายด้วยด้วยความร้อนนะคะ
อืมอืม
อืม
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณไปเจอสัตว์ที่ตายโดยไม่รู้สาเหตุอย่าเอามาชำแหละกินค่ะ
ใช่ครับ
คือถ้าไปเจออ้าววัวตายอยู่ไม่รู้ตายอีท่าไหนแหละ
อืม
เอาเนื้อมากินดีกว่าอันนี้อย่าทำถ้าเจอสัตว์ตายผิดปกติไม่ได้ให้กินแต่ให้หนีนะคะหนีให้ห่างเลยแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ซะ
อา อันนี้ตายผิดปกติ ครับ
นายแพทย์ภานุมาศยานเวชสกุลอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า กรณีที่พบผู้เสียชีวิตด้วยโรคแอนแทรกซ์หนึ่งรายในจังหวัดมุกดาหารเนี่ยคือเขาเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสามปีนะคะมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานเป็นอาชีพรับจ้างก่อสร้างแรกเริ่มคือเขาเจอตุ่มแผลขึ้นที่มือข้างขวาค่ะ
อืม
ค่ะ
ยี่สิบสี่เมษายนก็ไปหาหมอแล้วนะยี่สิบเจ็ดเมษายนเพราะว่าแผลที่มือมันเริ่มเป็นสีดำขึ้นชัดเจนแล้ว ต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ข้างขวาโตเริ่มมีอาการหน้ามืดชักเกร็งและไปเลยค่ะ
โอ้โฮ
ตอนเข้ารับการรักษาเนี่ยคุณหมอก็สงสัยว่าอาจจะเป็นแอนแทรกซ์ก็เลยเก็บตัวอย่างส่งตรวจก็พบเชื้อบาซิลัสแอนทราซิสจริงๆนะคะสอบสวนเบื้องต้นก็คิดว่าน่าจะมาจากการชำแหละวัวในงานบุญผ้าป่าและมีการเอาเนื้อวัวที่ชำแหละเนี่ยไปแจกจ่ายให้กินกันในหมู่บ้านด้วย
ครับ
ตอนนี้ทางทีมควบคุมโรคกรมควบคุมโรคสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบอุบลราชธานีสาธารณสุขจังหวัดปศุสัตว์ในพื้นที่ก็ลงพื้นที่สอบสวนโรคกันแล้วเบื้องต้นพบผู้สัมผัสทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน
โอ้โฮ
แล้วตอนนี้มันมีอาการอยู่ประมาณกี่คน
สองร้อยสี่สิบเจ็ด เป็น คนที่มีอาการยังไม่ได้แบ่งแยกมาแต่ว่าแบ่งแยกออกเป็นสองประเภทคือที่สัมผัสที่อาจจะมีความเสี่ยงติดทางผิวหนังเนี่ยยี่สิบแปดคน
อืมอืม
ครับ
และที่กินเนี่ยสองร้อยสิบเก้าคน
อืม
แต่เบื้องต้นให้ยาในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแล้วอยู่ระหว่างดำเนินการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่นะคะ
ครับผม
ซึ่งถ้าถามว่าป้องกันแอนแทรกซ์ยังไงได้บ้าง หนึ่ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสวัวควายแพะแกะ หรือสองถ้าเลี่ยงไม่ได้
อืม
ล้างมือชำระล้างร่างกายหลังสัมผัสสัตว์ให้สะอาดเสมอ และสาม เลือกบริโภคเนื้อสัตว์ที่ได้รับการรับรองอาหารปลอดภัย
อือฮึ
สี่ ถ้าพบสัตว์ป่วยไป ป่วยตายผิดปกติให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ทันที
ครับ
และห้าถ้าเรามีอาการผิดปกติให้รีบไปหาหมอใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอาการที่เป็นอยู่ใช่ไหมตรงไหมแบบนี้เสี่ยงหรือเปล่าโทรไปได้เลยนะคะที่หนึ่งสี่สองสองค่ะ
อืม เขาบอกอาการเบื้องต้น ก็คืออย่างที่น้องมิ้นบอกเลย ก็คือจะมีไข้สูงก่อน
ใช
แล้วก็จะมีสังเกตง่าย
่
ๆ คือจะมีจุดสีดำ ๆ ขึ้นมานะครับผม
อ่ามันจะเป็นตุ่มคันก่อนเป็นผื่นคันแล้วก็เริ่มบวมดำ
อาเป็นผื่นดำก่อน แต่มันไม่เจ็บด้วยนะ
ไม่เจ็บเหรอคะอุ้ยแต่แผลดูเวอะมากเลยนะ
ไม่เจ็บครับ ถูกต้องนะครับ ก็เป็นไข้สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยไข้สูงก็คือเชื้อแบคทีเรียเนี่ย
แต่มันจะมีไข้ ต้องไหม
คือมันเริ่มกระจายแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม อุ้ยฟักตัวเร็วมากหนึ่งถึงห้าวัน
ถูกต้องคุณหมอก็จะให้ยาปฏิชีวนะ
สองร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
ณตอนนี้ที่สัมผัสแต่ยังไม่มีอาการถูกต้องไหม
ถูก
ค่ะ
ทุกคนยังไม่ได้
ต้อง
ที่มีความเสี่ยงสัมผัส
เริ่มมีอาการเพราะฉะนั้นไอ้คนที่สัมผัสความเสี่ยงเนี่ยก็คือต้องดูสังเกตอาการของตัวเองก่อนณตอนนี้
ใช่ฮะ แล้วก็
แต่เขาพูดอันนี้
ค่ะ
บอกว่าการติดเชื้อ
ยังยังโชคดีที่ไปเจอต้นต้นตอเร็วเนาะสาเหตุ
ถูกต้อง
รู้ว่าว่าเป็นแอนแทรกซ์ได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย
เร็ว
แล้วก็ว่าการติดเชื้อที่ง่ายที่สุดก็คือการถลอกของผิวหนังนี่แหละ
อ่าแผล
ที่เราไม่รู้ตัวใช่ ไม่ว่าจะเป็นเท้า
เออ
หรือว่าเป็นรอยตามบริเวณลำตัวที่เราไม่รู้สึก แต่มันสามารถติดเชื้อได้ง่ายมากที่สุดนั่นเองคุณหมอบอกนะครับ
ก็เข้าไปเลย
ฮะ